สี่
Amarin Tiwi.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ศุกร์แล้วนะคะศุกร์สิ้นเดือนค่ะสามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดินทางกันมาถึงศุกร์สุดท้ายของเดือนแปดสักที
อืม ศุกร์แห่งชาตินะวันนี้
เนาะ
ขอให้ฝนอย่าตกเลย
โอ้อะก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะตื่นเช้ามาด้วยความสดชื่นส่งท้ายวันทำงานวันสุดท้ายของเดือนนี้กันค่ะส่วนวันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมอย่าลืมนะช่วงเวลานี้แหละตีห้าครึ่งกับรายการดีๆค่ะ
อืม
เป็นอีกหนึ่งรายการที่อมรินทร์ทีวีของเราภูมิใจนำเสนอจริงๆนะคะกับรายการก้าวเพื่อชัยชนะวันพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดสิงหาคมตีห้าครึ่งนะคะก็คือเวลานี้แหละคุณผู้ชมจะได้พบกับเรื่องราวผ้าไหมสีทองจากเปลือกเมล็ดคามิเลีย
อืม
ดอกคามิเลียน่ะเหรอคะ
ปลูกยากมากเลยนะ
หรอ
เออ
อู้แล้วดูเนี่ยออกมาเป็นสีทองเลยอ่ะพี่บอล
ครับ
สวยมากจริงๆค่ะจากบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิพัดพัดห้านะคะผ้าไหมมัดหมี่บ้านเข้านะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานเกือบสองร้อยปีแน่บวกกับการคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ของพัดพัดด้วยการนำเปลือกผลชาน้ำมันสายพันธุ์คามิเลียโอลิเฟรามาย้อมเส้นไหมได้สีน้ำตาลเหลือบทองสวยมากจริงๆโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะใครจะไปรู้ว่าเปลือกแบบนี้จะออกมาเป็นผ้าไหมสีน้ำตาลทองนะคุณผู้ชม
อืม อืม
รอติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะวันพรุ่งนี้ก้าวเพื่อชัยชนะตีห้าครึ่งก่อนเข้ารายการข่าวอรุณอมรินทร์ค่ะ
ครับอ่ะสลับกลับมาดูเรื่องของฟืนไฟกันหน่อยคุณผู้ชมไว้ใจไม่ได้เลยนะครับขอให้ตรวจตราให้ดีมิฉะนั้นอาจจะเกิดเหมือนกับบ้านหลังนี้สามีเนี่ยทำกับข้าวทำเสร็จปุ๊บจะเอากับข้าวไปให้เมียที่ตลาดครับปรากฏออกจากบ้านไปไม่ถึงสิบนาทีหันมาดูอีกทีไฟไหม้บ้านวอดแล้วครับ
โอ้ พาไปดูน้ำต่อเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ของพี่บอลไฟไหม้หลังจากนั้นสิบนาทีแต่ว่าจุดที่เกิดเหตุตรงนี้มีท่อประปาแตกพุ่งขึ้นไปสิบเหมือนกันแต่ไม่ใช่สิบนาทีนะคะสิบเมตรค่ะ
ใช่ อื้อหือ
โอ้โห
โอ้ย
นึกว่าเป็นสปริงเกิลรดน้ำต้นไม้
โอ้โห พี่บอลนึกว่าอะไรรู้ไหม
เออ
น้ำพุร้อน
โอ้โห
พุ่งมาจากใต้ดิน
อันนี้จะรด
เคราะห์ซ้ำไปตกอยู่ที่รถ เอส ยู วี ของผู้สูงอายุฮะถูกสูบลงไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ
แล้วมันพอดีคันเลยอ่ะนี่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นี่คือพลุบลงไปเลยนะ
อืม ใช
โอ่้น่ากลัวนะคะคุณผู้ชม
อืม
อ่ะทุกที่แหละพยายามหาความปลอดภัยให้ได้มากที่สุดนี่ขนาดว่าอยู่บนท้องถนนแล้วนะคะกลับมาที่บ้านเรากันหน่อยค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปเจองูคุณผู้ชมตอนแรกได้รับแจ้งแจ้งว่าโอ้มาช่วยจับงูหน่อยโอ้ยสบายมากกู้ภัยไทยเนี่ยยกนิ้วให้ในเรื่องการจับงูเลยพอรู้ว่างูเข้าบ้านบอกสองคนก็พอไม่ต้องคิดมากครับพี่ยังไงเอาอยู่อยู่แล้วแต่พอไปถึงคุณผู้ชมคิดว่าสองคนเอาอยู่จริงเหรอคะ
อืม เออ อืม
เรียนจบแล้วทุกคนเลยนะคะเออคำนี้ดีนะพี่บอลไม่มีใครแก่เกินเรียนเลย
อืม ครับ
มาค่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งพื้นที่นะคะคุณผู้ชมที่ต้องถามหน่อยว่าถนนเนี่ยเป็นของใคร
ถนน
ก็ต้องเป็นของคนที่ขับรถไหมก็ต้องเป็นสิทธิ์ของคนที่ขับรถก่อน
เออ อะ สร้างขึ้นมาเอาไว้ให้รถแล่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงขึ้นไปอยู่บนถนนได้ไหมล่ะพี่บอล
โอ๊ยไม่ควรนะ
โอ้แล้วครั้งนี้เนี่ยเป็นช่วงกลางค่ำกลางคืนบางจุดเนี่ยต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมว่าแสงไฟไม่ได้เข้าถึงทุกที่
อืม
แล้วการที่เราจะได้เห็นสัตว์บนท้องถนนบางครั้งมันคือระยะประชิดแล้วว่าแล้วยิ่งสัตว์ตัวนั้นถ้าเป็นสีเข้มๆด้วยแล้วล่ะก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงมากๆเหมือนครั้งนี้ค่ะที่มีสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์กันไปเจอวัวสีดำอยู่ตอนช่วงเวลากลางคืนมองไม่เห็นชนเข้าอย่างจังเลยค่ะ แล้วตายนะ
หน้าเผือก หน้าแปะก๊วย
ก็เออเข้าใจเส้นนี้ดีแต่ว่ามอเตอร์ไซค์พี่เขาอะสี่กด
เออ ซื้อมาฝากด้วย <chuckles> โอ้โฮ
สี่กด
เออลืมมองเลย
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยกดได้แม่น
สี่เจ็ดห้าหนึ่ง แถวล่าง
เออโอ้โห
ทะเบียนชลบุรี แสดงว่าเป็นคนชนแน่นอน
แล้วพี่เขากดเก่งด้วยนะดูทรงแล้วเนี่ยดูจากแขนโอ้ยชื่นชมเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวพักให้คุณผู้ชมลองไปแอ่นแขนท่านี้กันดูก่อนแต่เตือนไว้ก่อนระวังมันกลับมาไม่ได้นะพักแป๊บเดียวค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูภารกิจในการติดตามช่วยเหลือชีวิตที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์มาดูความคืบหน้าล่าสุดเช้านี้กันค่ะ
อืม ครับ เออ อืม อืม
นิสสันโปรใหญ่ Say Yes กับดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือผ่อนนานสุด เก้าสิบหก เดือน เจอกันที่งาน Big Motor Sale และโชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ ถึง สามสิบ กันยายนนี้
ใหม่โลตัสขนมร่วมน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือ หอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ ลองดิ
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็กซ์กระชับเอาเรื่อง
สุดสัปดาห์ Entertainment Presents Bakery Rock Concert การรวมตัวกันในรอบ ยี่สิบ ปีของสามตำนานวงร็อกที่หลายคนคิดถึง Modern Dog พลู และฟลัว ชาวเบเกอเรียนเตรียมมาพบกัน เก้า พฤศจิกายนนี้ที่ ไบเทค Live at ไบเทค บางนา บัตรเหลือเพียง สาม ราคาเท่านั้น สี่พันแปดร้อย สี่พันสองร้อย และ สามพันแปดร้อย บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา และ ออลทิคเก็ต ดอท คอม จัดโดย เอ เอ็ม อี Imaginative ในเครืออมรินทร์กรุ๊ป
All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus Plus อัตราเร่ง ขับสนุกได้ feel รถ อี วี Plus ประหยัดน้ำมัน ขับได้สุดไกล Plus มาครบพบกันที่โชว์รูม เอ็ม จี ทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใหม่โลตัสขนมรูปน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือหอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ลองดี
หกโมงเก้านาทีค่ะคุณผู้ชมกลับมาปฏิบัติการภารกิจที่ทุกชีวิตมีคุณค่าการช่วยเหลือที่อยู่ด้านนอกก็ทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือทุกชีวิตที่มีคุณค่านั้นเช่นเดียวกันแต่กลายเป็นว่าความพยายามทั้งหมดนี้หลายวันที่ผ่านมาไร้ปาฏิหาริย์เพราะว่าทันทีที่ไปถึงร่างคนแรกที่คิดว่าน่าจะช่วยออกมาได้กลายเป็นว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วค่ะคุณผู้ชม
อืม
เลยเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกเสียใจนะ
เออ
เสียใจไม่น้อยเลยเพราะว่าพยายามที่จะช่วยเหลือกันอย่างเต็มความสามารถแล้วจริงๆค่ะโดยช่วงจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยการสูญเสียแล้วยิ่งมาเจอภาพที่เสียชีวิตคู่กันเนี่ยสร้างความสลดหดหู่ใจได้ไม่น้อยเลยค่ะคุณผู้ชม
เออ ครับ
เดี๋ยวดูอีกครอบครัวกันหน่อยค่ะการที่พ่อแม่มีลูกน่ะเป็นเรื่องที่ก็ต้องใช้ชีวิตกันตามปกติทั่วไปยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่ก็ยังต้องสังสรรค์
อืม เออ
ใช่ไหมคะเราก็ต้องมีเวลาเป็นการส่วนตัวกันแต่ต้องไม่ลืมนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าเราจะมีความสุขสนุกสนานกันมากแค่ไหน
อืม
คุณทิ้งลูกยาวๆได้ปะล่ะ
ไม่ได้สิ
นั่งดื่มกันแล้วไม่สนใจลูกเต้าก็ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์ให้พ่อแม่สายดื่มสายดริงก์ได้ดูเลยว่าการที่คุณใช้ชีวิตส่วนตัวอย่างมีความสุขจนลืมลูกไปชั่วขณะสุดท้ายก็ลืมกันไปชั่วชีวิตได้เลยค่ะ
เออ
เข้าป่ากันหน่อยไปเก็บกระถิน วุ้ยเม็ดกระถินกินกับส้มตำนะ
อืม
พูดแล้วก็แซ่บเลยอยากโดนปูปลาร้าโรยเม็ดกระถินจังเลยคุณผู้ชมแต่ว่าการไปเก็บกระถินในครั้งนี้ไม่ได้แค่เม็ดกระถินอย่างเดียว ได้ศพด้วยค่ะ
อุ๊ย
นี่เป็นเป็นเป็นกระดูกนะครับเศษเศษ